เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย อย่าถึงกับให้ปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แค่ขนตาชนกันนะจ๊ะ เบาๆสบายสบาย เราปรับระยะเปลือกตาเอานะจ๊ะ ระหว่างลืมตากับหลับตาเนี่ย ค่อยๆปรับ ให้มีความรู้สึกว่าพอดีแล้วทุกส่วนของร่างกายของเราจะผ่อนคลายไปเองนะจ๊ะ ถ้าเราหลับตาเป็น มันจะผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วเราก็นึกถึงบุญที่ เราทำกันมา ทั้งวันเลย ตั้งแต่ตอนภาคเช้านะ เราได้ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ได้ เจริญสมาธิภาวนา ได้ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม ได้ถวายองค์พระธรรมกาย แล้วก็พอมาภาคบ่าย เราก็ได้สร้างมหาทานบารมี ถวายไทยธรรม แด่พุทธบุตร 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศไปเรือนแสน ล้วนแต่เป็นเนื้อนาบุญทั้งสิ้น เป็นมหาสังฆทานของเราเนี่ย เป็นบุญใหญ่ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสเอาไว้ ว่ามีอานิสงส์มาก ยิ่งกว่าถวายเฉพาะพระองค์ แค่เพียงตามลำพัง แล้วเราก็ได้ ฟัง พุทธบุตรสวดสาธยายพระปริพุทธมนต์ ซึ่ง เป็นคำของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ ถ้อยคำแห่งความบริสุทธิ์ ถ้อยคำแห่งความรู้แจ้ง ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง กระแสบุญกระแสความบริสุทธิ์นั่นน่ะ ให้นึกมารวมกันอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ อย่างเบาๆ สบายๆ แล้วก่อให้เกิด กายของพระธรรมกายประจำตัว ที่จารึกชื่อของเรา จารึกชื่อบรรพบุรุษของเรา บุพการีบิดามารดาของเรา ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ที่เป็นที่รักของเรา ให้เกิดเป็นกายขึ้นมา เป็นพระธรรมกายประจำตัวดังกล่าว ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างง่ายๆเบาๆสบายๆ แล้วก็ตรึก นึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัว ในกลางกายนั้นอย่างง่ายๆนึกง่ายๆตั้งแต่เป็น องค์พระธรรมกายประจำตัวสีทอง ที่ค่อยๆชัดแจ่มกระจ่างอยู่ที่กลางกาย กลางท้องของเรานะจ๊ะ โดยหันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเรา เริ่มต้นก็เป็น โลหะสีทอง พอเรามองด้วยใจที่สบายเบิกบาน เต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสทานแห่งบุญกุศล ที่เราได้สั่งสมมาตลอดโดยเฉพาะวันนี้ทั้งวันเลย องค์พระก็จะค่อยๆแปลสภาพ จากโลหะสีทองก็ค่อยๆใสขึ้นกระจ่างขึ้น ใส เหมือนน้ำใสๆ ใส เหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเงาหน้า ใส เหมือนน้ำแข็งใสๆ ใส เหมือนกับเพชรใสๆ แล้วก็ใส ยิ่งกว่าเพชร ยิ่งกว่าความใสใดๆในโลก ใสจนเป็นความสว่าง ออกมาจากกลางองค์พระ ธรรมกายประจำตัว ที่ค่อยๆแปลสภาพ มีชีวิตชีวาขึ้น มีแสงสว่าง เกิดขึ้นในกลางกายท่าน สว่างทั้งองค์ท่าน สว่างออกจาก กายของท่าน สว่างไปทุกทิศทุกทาง โดยมีจุดศูนย์กลาง ที่พระธรรมกายประจำตัว ที่ใส อย่างง่ายๆ สว่างอย่างง่ายๆ และท่านก็ค่อยๆขยายโตขึ้น โตขึ้น จนกระทั่งเกือบเท่าตัวของเรา อย่างง่ายๆ ขยายโตขึ้นเท่าตัวของเรา ค่อยๆขยายเท่ากับตัวของเรา แล้วก็ขยายใหญ่กว่าตัวของเรา ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ แค่เราดูเฉยๆ ดูธรรมดาธรรมดา ความเฉยกับความสบายมาพร้อมกัน ความเฉย ความสบายเพิ่มขึ้น ที่มาพร้อมกัน ใจยิ่งเฉย ยิ่งนิ่ง ยิ่งสบาย สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ องค์พระก็ยิ่งขยายใหญ่เพิ่มขึ้น ใส บริสุทธิ์ ใส อย่างง่ายๆ สว่างอย่างง่ายๆ องค์พระก็ค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆ ขยาย อย่างง่ายๆ โตขึ้นไปอย่างง่ายๆ แล้วก็นิ่งเฉย ดูธรรมดาธรรมดา ทั้งเฉย ทั้งสบายสบาย ดูเฉยเฉย ดูอย่างสบายสบาย ดู องค์พระที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตัวท่านเอง ดูอาการขยายของท่าน แล้วท่านก็ค่อยๆย่อ ลงมาเอง ย่อลงมาอย่างง่ายๆ จนกระทั่งย่อเท่ากับตัวของเรา ย่อ เล็กกว่าตัวของเรา ย่อเล็กลงไปเรื่อยๆ เราก็ดูเฉยๆอย่างสบายๆ ดูองค์พระท่านย่อของท่านเอง จนกระทั่งเหลือเล็กนิดเดียว อยู่ในกลางท้องของเรา กลางกายของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ องค์พระก็ใส บริสุทธิ์ สว่างออกมาจากกลางองค์พระ สว่างอย่างง่ายๆ แล้วก็ดูไปอย่างง่ายๆ ดูเฉยๆ ดูสบายๆ ดูด้วยใจที่เยือกเย็น ใจก็ใส ใจก็บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ตามองค์พระที่ใสๆ องค์พระก็ขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่เท่าตัวของเรา แล้วก็ใส บริสุทธิ์ สว่าง ออกมาจากกลางองค์พระ สว่างไปทั้งองค์เลย สว่างอย่างง่ายๆใส บริสุทธิ์ เราก็หยุดดูไปเฉยๆเฉย อย่างสบายๆเฉย อย่างมีความสุข องค์พระก็ใส บริสุทธิ์ ใส เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใจของเราก็นิ่ง ไปเรื่อยๆนิ่ง ในนิ่งไปเรื่อยๆนิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย องค์พระก็ยิ่งใส บริสุทธิ์ เมื่อองค์พระใส บริสุทธิ์ เราก็นึกถึงมหาสุวรรณนิธิ ที่เราจะนำมาหล่อองค์พระธรรมกายประจำตัวของเรา นึกถึงมหาสุวรรณนิธิ สีทอง อยู่ในกลางท้ององค์พระที่ใสๆ อยู่ในกลางองค์พระที่ใสๆมองธรรมดาเนี่ย ให้เห็นมหาสุวรรณนิธิ สีทอง กลมรอบตัว อยู่ในกลางท้องขององค์พระ ลอยนิ่งๆอยู่ในกลางท้องขององค์พระ ลอยนิ่งๆแล้วก็ดูเฉยๆ ดูอย่างสบายๆดูธรรมดาธรรมดา ด้วยใจที่ใส บริสุทธิ์ ที่มีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ให้ใจเราใสๆมหาสุวรรณนิธิก็จะค่อยๆใส เพิ่มขึ้น ค่อยๆใส บริสุทธิ์ สีทองที่กลมรอบตัว ของมหาสุวรรณนิธิ ก็ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรใสๆบริสุทธิ์ ที่กลมรอบตัว อยู่กลางท้องขององค์พระ ที่ใส บริสุทธิ์ แล้วก็ดูเฉยๆอย่างสบายๆใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆมองดูมหาสุวรรณนิธิ ที่ใส บริสุทธิ์ เป็นเพชรใสๆอยู่ที่กลางองค์พระใสๆมีแสงสว่างออกมา จากมหาสุวรรณนิธิที่ใสๆที่ใสๆ ใจของเราก็นิ่ง ในนิ่ง นิ่ง ในนิ่ง นิ่งอย่างสบายๆนิ่งนุ่มๆนิ่ง เบาๆ นิ่งกลางมหาสุวรรณนิธิ อย่างสบายๆด้วยใจที่เบิกบาน ใจที่แช่มชื่น มหาสุวรรณนิธินี้ จะไปหลอมเป็นองค์พระธรรมกายประจำตัว ที่จะจารึกชื่อของเรา จารึกชื่อบรรพบุรุษของเรา จารึกชื่อ บิดามารดาของเรา จารึกชื่อญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เป็นที่รักของเรา และจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ไปอย่างน้อยเป็นพันปี จะไปที่สถานที่มหาธรรมกายเจดีย์นี้ อย่างน้อยก็เป็นพันปี แล้วก็นึกเบาๆนึกอย่างสบายๆใจใสๆพอใจใสๆมหาสุวรรณนิธิก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ขยายขนาด เหมือนลูกบอลใหญ่ๆ ใหญ่กว่านั้นไปอีกเนี่ย ใหญ่กว่าตัวของเรา แล้วก็ใส บริสุทธิ์ ในกลางมหาสุวรรณนิธิ ที่ใส บริสุทธิ์นี้ ก็มีองค์พระ ใสๆ ผุดผ่านเข้ามาตรงกลาง ผ่านอย่างสบายๆ ผุดขึ้นมาในแนวดิ่ง ผุดขึ้นมาจากแนวดิ่ง เคลื่อนขึ้นมาเนี่ยอย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆใจของเราก็ยิ่งใส ยิ่งเยือกเย็น เพราะมหาสุวรรณนิธินี้ กำลังจะมีองค์พระ เข้ามาซ้อน อยู่ในกลางมหาสุวรรณนิธิ เพื่อจะกลั่นธาตุตาย ให้กลายเป็นธาตุเป็น ที่มีชีวิต จิตใจ ที่มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ จะดลบันดาลความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในภพนี้แล้วก็ภพหน้า ภพถัดไป จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง จะเป็นตัวแทนของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะก่อให้เกิดเป็นพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ไปอย่างน้อยก็เป็นพันปี จะเป็นบุญบารมีของตัวเราเอง เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ของตัวเราเอง ให้ใจของเรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ แล้วเราก็อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรบุคคลพระวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ มหารัตนปฏิกาจารย์คนนกยูง แล้วก็ทีมงานมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน อาราธนา ให้ท่านน้อมนำเอา มหาสุวรรณนิธินี้ ประกอบวิชาธรรมกาย อาราธนา บารมีธรรมของพระนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน นับนิพพานไม่ถ้วน ให้ลงซ้อนลงมา ซ้อนบุญซ้อนบารมี ซ้อนรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาด ซ้อนทุกสิ่งลงมา ซ้อนลงมาในมหาสุวรรณนิธิ ซ้อนลงมาให้หนาแน่น ให้ท่านอาราธนา พระนิพพาน ให้ลงซ้อน แล้วเราก็ทำใจหยุด ในหยุด นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ หยุดใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ หยุดไปเรื่อยๆเลย นิ่ง อย่างสบายๆ นิ่ง อย่างสบายๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ เยือกเย็นนะจ๊ะ